เขาบอกว่ากินเหล้าแก้วแรกเพราะลืมผัวเก่า กินแก้วสองเพราะหาผัวใหม่ กินแก้วสามเมื่อสนว่าโคตรแม่มันสิเป็นผัวไผ กินแก้วสี่จงภูมิใจได้ผัวเขาเอามาครอง ได้ยินแต่ว่าการดื่มสุราทำให้ความขับขี่ลดลงแต่สำหรับผู้สาวชัยภูมิการดื่มสุราทำให้ความหีเขียวเพิ่มขึ้น กินเหล้าสิมีอยู่สามยานเมามาแล้วหิวเข่า เมามาแล้วหิวนอน เมามาแล้วเงียน แต่ว่าผู้สาวชัยภูมินี่สิเป็นยังสี่ ขอบคุณนะคะเมื่อกี้ให้มาเท่าไหร่นะคะพี่200หรอโอ้ยโอ้ยแขนลอยใหญ่ เพิ่มอีก100ได้ปะ โอ้แขนลอยแขนลอยโอ้ยเร็ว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 โอ้ยโอ้ยโอ้ยแขนลอยโอ้ยโอ้ย โอ้ยถือแก้วบ่ไหวแล้วยกแก้วบ่ไหวโอ้ยโอ้ย โอ้ยหีเขียวแปลว่าหีมักม่วน มีแห้งยกระบาดที่เนี่ยโอ้ย แก้วนี่มีมูลค่า300 บาท320 บาท เฮ้ย ว่าได้มักปานไหนดอกเราแต่ว่าดมเบิ้งซื้อๆก็ฮู้ว่าเราหยังวะ พา มันจะไปกินเหล้าได้ชั่วมือปานนั้น ท่านมาแมนกู ทุกๆคนที่เป็นห่วงใหม่พัชรีก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะสำหรับไม่นะคะไม่กับบ่ได้ดื่มสมือเด้อพี่น้องเด้อไม่บ่ได้กินเหล้าสมือไม่ก็กินแต่มือมีงาน แต่ว่า บังเอิญมีงานสมือได้กิน เดือนนี้ก็มีไปแล้ว35 งาน ฮึบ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  เขามันคนใจใจอยู่แล้ว
แม่ แม่
ภาพหลอนวิญญาณรักเว้ย
แม่ แม่
มึงเป็นใคร
อ้าวมึงเป็นใคร
แล้วมึงเป็นใคร
แล้วมึงมาทำไม
เอาจับกูมาทำไม มึงต้องการอะไร
มึงจับกูมาทำไม
มึงเป็นไผมึงก็คือกูแท้ แล้วกูเป็นไผนี่
เจ้าเป็นไผเจ้าก็ขึ้นหาคือควายแท้
นี่หน่อยๆนี่คือข่อยแท้
เจ้าเป็นไผ
มึงเป็นไผนี่
ข่อยก็บ่ฮู้
บิวจิตสัมผัส
บ่ข่อยซื้อไม้พัชรี
อ้าวกูซื้อบิวติ
แมน แม่สวัสดีค่ะ กินอหย่างแม่
กินหีแม่นี่แหละล่ะ มึงไม่ต้องถามหาอย่างเลยว่ากินอย่าง
บ่ มันแงนๆเนาะมือนี้มันเป็นยังไงก็มันก็แงนก็คู่มือ
มัน พอสูบมาน้ำมันก็เลยเงียด
บ่ ฮะ ฮะจริงเหรอ
มึงตกใจเย็นอย่าง
เอากระจิภาพเป็นอะไรสุด
โอ้ย แม่เศร้าแล้วก้อนแม่สิสุดแม่ก็หยุดแล้ว
อะ แม่นว่า
สิให้กูไปสิ เห็นไหม
มันมีรางวัลขางเคียงบ่เนาะพี่
เนี่ยเนี่ยเดี๋ยวพูดละพวง
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะ
โอ้ยขอบคุณหลายๆค่ะ แม่เพิ่นคือเอารูปพ่อผู้ให้ลง
รูป สวยอยู่สวยอยู่โอ้มีแต่รูปสวยๆขอบคุณค่ะ
อ๋อสวยอยู่เนาะ
ค่าปิ้นรูปกับสิแพงแล้วเนาะอันนี้ก็ได้40 บาทนึง
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณหลายๆค่ะมาดาม มันค่าปิ้นรูปแพงเลยแต่น้องพวงมาลัย40 บาท
แม่ละพัน
500 บาท จากมาดาม แม่ลาโอลา
จ้า
แม่เห็นมาดามแล้วแม่อยากร้องเพลงนี้ให้เรา
เพลงไหนแม่
อยากลองเด้ อยากลองคบ มันสีดังตบตบ บ่นอใจงามน้องศูนย์พี่ หรือสีดังตับตับ ตับตับ ตับตับ โอ๊ย นี่หน่อยนี่ใบหีแม่ ผู้ใดบอกมึงว่าใบหีแม่มึงอย่าเป็นมึงมันเป็นบาดพยักกับมันจี มันบาดด้วยเนี่ย มึงโง่เพราะว่ามึงมาบายมันบาด
พอเห็นบาทได้ละใบอีกเทียนึงก็ได้เด้
หนึ่งผลงานเพลงในช่วงนี้จัดให้ตามคำขอก่อนลองซอยแม่ได้หรือเปล่า
จ้าแม่
ขอบคุณหลายๆค่ะยาย
พี่
อ๋อทั้งพี่
แม่พี่
ยายขอบคุณหลายๆ
จังสี่ละมือผัวบ่มานั่นน่ะ มือผัวบ่มาก็เมาบัดนี้
ผัวมีผัวพี่ต้องมา นี่ผัวไม่มาแสดงว่าผัวไม่มี ผัวมีผัวเอี้ยต้องมานี่ผัวไม่มาแสดงว่าผัวไม่มี กูบ่เคยมีผัวเทียกูมีแต่ลูก
ฮะ
มีแต่ลูก
ลูกชายติ
ลูกชาย
ขอบคุณค่ะ
ลูกชายบ่มามื่อนี่ลูกชาย มันจัดให้แม่สองดอกมันก็เลยลาสองมือมันมา
แม่ มาเอาตัวนี้ตัวนี้บ่ได้กินเหล้าได้ไง
ว้าย
แม่น
สวัสดีค่ะอุ้ยสวัสดีมาดามตัวนี้แม่
ไปแม่ไป
สวัสดีมาดามขอบคุณครับ จื้อได้อยู่จื้อได้อยู่ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ เห็นบ่ ไม่ใส่มอนิเตอร์ขอบคุณครับว่ามันสิว่ามาหาลูกสาวบิวจิต จะไปรับ
ขอบคุณค่ะคุณแม่ขอบคุณค่ะ
ราชทาน ครับผม เมื่อหลังก็ไม่ต้องบอกว่าจ้างมาลองเพลงเด้อจ้างมากินเหล้าวังเสีย แล้วเอาแตะเหล้าไม่กันกินไว้ล่ะพาพี่น้องไปเอาบุญบังไฟจะเข้าเนี่ย
ครับผมแม่ครับผม ต่อไปนี้นะครับผมเดี๋ยวผมเกบิวเดี๋ยวพาพี่น้องชัยภูมินะครับผม จะพาพี่น้องชัยภูมิไปเอาบุญบั้งไฟชัยภูมิมีบั้งไฟไหมครับผม พี่น้องเอ้ย มาแล้ว สาวหมอลำมาแล้ว มาเอาแนวไปไว้ มาเอาในไปหวาน มาเอาแนวขี้ข้านไปไว้ทาดาผัวเด้อ
ละอุกพ่อตายบ่หายเบา แนวหลงมักเมียของ มันหัวเก่าในใจ พี่
ลานางเอ้ย
เอาในสคริปต์กูมีเพลงนี้วะ
เจ้าร้องอีหยังเมียใส่บาสิผ้าข่อยพี่หยังไว้เจ้าไปหยังมักเมียเขาอีหยัง
เอาแม่ขอโทษ
เจ้าอีหยังเนี่ยเหรอแม่
แม่ขอโทษลูกเลยบ่ล่ะ
มันบ่ได้เลยบ่ต้องมาขอโทษ ออกไปเลย เธอลงไปเลยใหม่พัชรีเธอลงไปกินเหล้าเลย
กูลงเรียกูได้เงินแล้ว
บอกเอาเหรียญซื้อแม่